ว่าเรื่องราวของสุขภาพนะฮะเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนี่ถือว่าเป็นภัยเงียบนะครับผมที่หากเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องรักษาให้เร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับถ้าช้าเพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตหรือเกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ
แต่ถ้าว่าเรารู้ทันนะคุณผู้ชมครับสามารถที่จะป้องกันได้นะฮะด้วยการตรวจนะครับอัลตราซาวด์หลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอเขามีวิธีการเนาะ
ครับ
วิธีการอย่างนี้ฮะสามารถจะตรวจคัดกรองได้นะครับว่าเราเสี่ยงที่จะเกิดภาวะโรคหลอดเลือดสมองหรือไม่เรื่องนี้น่าสนใจและอย่ามองข้ามนะฮะ
ครับ
ลองไปชมกันดูครับสกู๊ปของโรงพยาบาลเวชธานีครับ
โรคหลอดเลือดสมอง ถือเป็นสาเหตุสำคัญในการเสียชีวิตของคนไทยเป็นอันดับต้นๆ และยังส่งผลให้เกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตด้วย ซึ่งวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือ ตรวจความผิดปกติของหลอดเลือด ที่เป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองตีบแต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ด้วยการตรวจอัลตราซาวด์หลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอ วิธีนี้จะช่วยตรวจคัดกรองให้เรารู้เท่าทันโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างไร วันนี้คุณหมอจะมาไขคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
โรคหลอดเลือดสมองมีสาเหตุมาจากอะไร กลุ่มเสี่ยงที่มักเกิดโรคนี้มีกลุ่มไหนบ้างที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคะ
สำหรับโรคหลอดเลือดสมองนะครับก็จะมีหลักๆอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับคือโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดนะครับกับโรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดก็จะเกิดจากการที่มีภาวะหลอดเลือดสมองเนี่ยมีตีบหรือว่ามีตันนะครับทำให้เกิดภาวะสมองขาดเลือดนะครับโดยสาเหตุหลักๆของทั้ง2โรคนี้นะครับก็คือจะเป็นจากการที่มีโรคประจำตัวนะครับเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานนะครับหรือว่าโรคไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของโรคอ้วนด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องของพฤติกรรมนะครับในการรับประทานอาหารนะครับแล้วก็การออกกำลังกายที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับรวมไปถึงพฤติกรรมการสูบบุหรี่หรือว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ยังจะมีเรื่องของทางกรรมพันธุ์นะครับสำหรับผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวนะครับที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็จะทำให้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองในอายุน้อยๆได้เป็นพิเศษนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับก็สำหรับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองเองเนี่ยเราก็มีการตรวจคัดกรองนะครับด้วยการตรวจ Carotid Doppler Ultrasound นะครับคือการตรวจอัลตราซาวด์หลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอที่จะช่วยหาความเสี่ยงก่อนที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองนี้ได้ครับ
ทำไมการตรวจอัลตราซาวด์หลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอทำให้ตรวจเจอความผิดปกติของโรคหลอดเลือดสมองได้คะ
หลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอนะครับก็จะเป็นทางผ่านระหว่างหัวใจนะครับก่อนที่จะไปถึงที่สมองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าหากมีคราบหินปูนหรือคราบไขมันเกาะที่ผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอนี้นะครับก็อาจจะทำให้มีการหลุดแล้วก็ไปอุดตันนะครับที่หลอดเลือด แดงในสมองได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการขาดเลือดนะครับของโรคหลอดเลือดสมองเหล่านี้ได้ครับสำหรับการตรวจหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอนะครับหรือ Carotid Doppler Ultrasound นะครับเราก็จะให้ผู้ตรวจเนี่ยนอนราบนะครับแล้วก็หันศีรษะไปด้านซ้ายไปด้านขวาเพื่อตรวจหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอในด้านตรงข้ามนะครับเพื่อที่จะได้ดูเรื่องของขนาดและก็ความหนานะครับแล้วก็ดูเรื่องของคราบหินปูนคราบไขมันนะครับว่ามีลักษณะที่จะหลุดลอยไปที่ส่วนปลายหรือไม่นะครับหรือว่ามีการตีบหรือมีการตันของหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอหรือเปล่านะครับสำหรับข้อดีของการตรวจ Carotid Doppler Ultrasound นะครับหรือการตรวจหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอนี้นะครับเป็นการตรวจที่ปลอดภัยนะครับไม่เจ็บนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับประมาณ 20-40 นาทีนะครับแล้วก็การเตรียมตัวก่อนที่จะมาตรวจนะครับแล้วก็การปฏิบัติตัวหลังตรวจเนี่ยก็ไม่ได้มีแตกต่างจากปกติอะไรมากนะครับสามารถรับประทานอาหารก่อนมาตรวจได้นะครับทานยาดื่มน้ำได้ตามปกตินะครับแล้วก็ การตรวจนี้เนี่ยก็สามารถรู้ผลโดยแพทย์จะแจ้งผลทันทีเลยนะครับ
ใครบ้างคะที่ต้องตรวจหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอ เพื่อป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง
ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็ผู้ที่มีการสูบบุหรี่อยู่เป็นประจำนะครับหรือผู้ที่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ตลอดนะครับแล้วก็ ผู้ที่มีประวัติในคนในครอบครัวนะครับที่มีเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับในการที่จะมาตรวจคัดกรองด้วยการตรวจหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอนี้นะครับการดูแลตัวเองนะครับในการเพื่อที่ได้หลีกเลี่ยงห่างไกลโรคหลอดเลือดสมองนะครับก็คือรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็หมั่น ตรวจ หาโรคประจำตัวนะครับพวกความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงหรือว่าโรคเบาหวานนะครับจะได้รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อจะได้ป้องกันและห่างไกลโรคหลอดเลือดสมองได้ครับแล้วก็นอกจากนี้ยังแนะนำให้ หยุดการสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองด้วยครับ
ตรวจก่อน รู้ทัน ป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง และอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ต้องการตรวจอัลตราซาวด์หลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอ สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลเวชธานีนะคะ วันนี้ขอขอบคุณคุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับ
โรงพยาบาลเวชธานี 30 ปีแห่งการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการรักษาที่คนทั่วโลกไว้วางใจ